ผมเนี่ยศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันทร์ลาครับ แต่ถามว่ามาอยู่นี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การที่เปลี่ยนแปลงของร่างกายของผมเนี่ยมาแรก ๆ เลยลาบาเดี่ยวตัวเนี้ยครับ ผมดึงไม่ขึ้นสักทีครับ แต่พอแต่พออยู่ไปสักพักนะครับ จากที่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับ จากที่เทสร่างกายอะไรเลยไม่ได้สักทีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่าเดี๋ยวสมัครต่อนักเรียนในสิบเลย
ฮะ และถามว่า สิ่งสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ได้ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแรงตัวเองนะครับ แต่มันเกิดจากแรงผลักดันมองเห็นเพื่อนข้างๆเขาทำได้ ผมก็ต้องมีใจฮึดสู้แล้วเออเขายังทำได้กูต้องทำได้นะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ตัวกับผมเองไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับ เพราะมันไม่มีแรงผลักดันหรือว่าผู้ต่อสู้นะครับ และสิ่งที่ผมได้จากการเป็นทหารเลยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การเป็นระเบียบวินัยสองความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ และวิชาทหารต่างๆนะครับ และการที่เป็นทหารเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดจริง ๆ ครับ ผมยอมรับเลยว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดจริง ๆ ถ้าท่านไม่เคยเจออะไรท่านก็จะได้เจอ ถ้าท่านไม่เคยกินอะไรท่านก็จะได้กินครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างสิ
อย่าง อย่างที่เช่นผมยกตัวอย่างครับ
เออ
แกงแกงเขียวหวานถั่วเขียวครับ นะฮะ ผมก็งงจริงๆว่ามันมันเป็นการประหยัดเวลาหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่พอแกงเขียวหวานเนี่ยยังไม่พิสดารจะเท่าไหร่ครับ เป็นการประหยัดเวลายิ่งกว่านั้นคือไข่กรอบครับ ไข่กรอบเนี่ยผมไม่เคยกินจริงๆทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมก็นึกอยู่ว่าไข่กรอบเนี่ยเรากินทั้งเปลือก มันจะเป็นอะไรไหมวะ แต่ถามว่าไข่มันอยู่ในท้องไก่ไก่ยังไม่เป็นอะไร อยู่ในท้องเราก็คงไม่เป็นอะไรเช่นเดียวกันครับ นะฮะ
ล้างลำไส้ไงน้อง
สรุปสรุปแล้วคือ